สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมไปเจอ map หนึ่งมาเป็น map ที่ขึ้นมาเด้งหน้าแนะนำของผม ซึ่งไอ้หน้าแนะนำมันเขียนว่าเอ้ยอะไรเนี่ย Lucky Block เฮ้ย Lucky Block ด้วย คือเกมนี้มันเป็นเกมที่มันเขียนว่า cut your tree ใช่แบบเหมือนตัดต้นไม้ของคุณนะ แต่เมื่อกี้มันมีอีเวนต์อะไรอ่ะ มันเขียนว่า Lucky Block drop ไหนอ่ะ <laughs> ไหนวะเป็นแบบที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าน่าจะมีฟีเจอร์หลากหลายเดี๋ยวลองเล่นดู อันนี้ free tap กดกดกดเอาน้ำเอาน้ำน้ำอันนี้แล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็ขวานตัด แล้วได้เงิน โอ้ตัดต้นไม้ได้เงินโอ้สุดยอดไปเลย เราไม้ไปขายเราข้ามดูขั้นตอน ทะลุมาได้เงินเลย เจ๋ง เนี่ยเก็บเงินได้รอบละ5ต่อเวลหรือเปล่า เพราะว่านี้ก็5เวลเนาะ นี้อัปเกรดก็คือต่อคลิกใช่ไหมต่อคลิกเป็น2นี้ quest ข้างบนนั้นมันเขียนว่าให้กดจนกว่า มันจะเต็มถัง30 XP มากดเรือกดเรือ ได้เลเวลต่อไปเป็นถังเลเวล2แล้วก็ใส่ ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้น auto tap อะไรอ่ะ อ๋อ คือสามารถเอาตรงนี้ไปนี่ได้แล้วอัพตรงนี้ดีกว่า อัพตรงนี้คุ้มกว่านะ อ๋อ คูณ2นะอันนี้อะไรเนี่ย ได้อันนี้ฟรี ขอแล้วกัน จะยินไว้ให้ได้เลย คือมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆหรือว่ามีตัน ไม่มีแฮะ อ่ะต่อขุดต่อ5ทีล้ม2 3 4 5 5ทีล้ม เหรียญมันโคตรกระจัดกระจายเลยเฮ้ยนี่ไง lucky block lucky block ไปดูดีกว่า lucky block มันใช่เลย texture ได้ เฮ้ย ถังน้ำเลเวล4ถึง 3,000 เนี่ย จะว่าเราจะไปถึงไหนกันเชียว โว้งว้า มีกิ่งแล้วมีใบไม้พุ่งขึ้นแล้ว นี่ตัดไหนคือไปเนี่ย เอาเหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ยแต่ได้เงินเยอะขึ้นโหได้เงินโคตรเยอะ โคตรโคตรก้าวกระโดดอ่ะอันนี้ นี่อ๋อก็เพิ่มไปเลย อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ หมดละ อีกแหละตกมาจากฟ้าไหนอ่ะ <laughs> ไหน Lucky Block ของดีเนี่ยต้องไปเอาอะ Lucky Block ตกมาตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม่ทันน่าเสียดาย อันนี้คือเอา point มาแลกเหรอ เป็นโทเทมคูณเหรียญ อันนี้คือขวานน่าจะ damage แรงขึ้น โอ้โห 0.1% 0.1% นี้เราจะได้เลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก สุ่มต้องมีแบบ1,000 ครั้งอะ จะได้ เอ้ยอันนี้เก็บได้ปะไม่ได้เป็นพ็อป มีสปริงเกอร์ด้วย นี่ไปก่อน นี่มา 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 โอเค เข้าไป ลดเข้าไป ลดเข้าไป เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ย เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ยทำไมตีแล้วมันขุดมันหายไปเลยวะเดี๋ยวนะ ดูนะ ดูนะ ไอ้มันอะ เมื่อกี้ยังสูงอยู่เลย ตัดทิ้งเตี้ยลงทันที ชื่อมา เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้วมันกิฟไปด้วยเหรอ กิฟอะไรอ่ะ จะกิฟอะไรวะ โอ้70,000เนี่ยมีสโตร์ด้วยโอ้โห เติมอีกแล้วเหรอ ไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีเงิน <laughs> น่าเสียดายมากเขาไม่มีเงินจริงๆ เนี่ยดูดิพระเจ้าช่วย มีศูนย์ Robux ไม่มีเงินจริงๆเนี่ย ดูกันเยอะๆไง จะได้มีเงินมาคอย ซื้อพวกนี้ อันนี้ดูเหมือนจะได้เท่ากันเนาะ อันนี้คุ้มกว่า ก็ตัดไป ชึบ ชึบ อันนี้เพิ่มยังไงอ่ะ อ๋อ ทุกนาที แต่ว่าตอนนี้ได้ไป8 นาทีแล้ว มูเร็วเนาะ <laughs> อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะได้สปริงเกอร์แล้ว ได้สปริงเกอร์แล้ว You can buy sprinkler ทำอะไรได้ อุ้ย โคตรเร็ว แต่มันดูไม่เยอะเลยเนาะ ถึงแม้มันได้จำนวนเยอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็แต่เร็วนะ มันไม่เยอะไง อันนี้ไม่ต้องไปอัพหรอก เราไม่ใช้มือกัน เราเหนื่อย นี่อะไร ต้องอะไรก่อนอะ เอ๊ะ มันเขียนว่าต้อง อะไรนะ แบบเหมือนไปเริ่มใหม่ก่อนอะ น่าจะต้องจบอันนี้แหละ แล้วก็ไปเริ่มใหม่ แล้วเหรอ จบอีกแล้วเหรอ เฮ้ย lucky block มาจากฟากฟ้า อุ้ยโคตรเยอะ ดูดิ lucky block โอ้ใหญ่กับตัวอีกซื้อได้อะไรเอ่ยฟลิป ถังน้ำเลเวล7โอ้โหคุ้ม เติมน้ำก่อนจุ๋มเฮ้ย เติมน้ำแล้วสีเปลี่ยนได้ไงเนี่ย มากกว่ามัน สุดท้ายท่านี้ไปมันก็ได้แค่1อยู่ดีขวานตอนนี้ damage มันก็1อยู่แล้วอะ แล้วจะได้ไอ้นี่มาทำไมอะอยากได้โทเทมมากกว่าโทเทมมัน เรายังไม่มีเลยไง เราโทเทมเดี๋ยวเราโทเทมเดี๋ยว อะไรอะ ไม่มี <laughs> คิดว่าแจก เฮ้ย rainbow คืออะไรคือจะแบบดีขึ้นเหรอ เฮ้ย นี่โอ้โหต้องทีละอันนี้เหรอ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย อันเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8โอเค เก็บมา เก็บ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 โอเคหมดละ ขุดต่อต่อ Lucky Block กูจะล้านแล้ว อีกหนึ่งจะล้านแล้วนี่ นี่อะไร อ๋อ Super Axe Double Damage แต่ damage เราแค่2มันเพิ่มขึ้นมา1 damage ก็เป็นสักเอ้ยพูดผิด damage ของเรามันแค่1เอง ถ้าให้เพิ่มคูณ2 damage มันก็แค่2มันก็เพิ่มมานิดนึง แทบจะไม่เห็นเลยว่าเพิ่ม ไปได้แล้วได้โทเทมแล้วได้โทเทมแล้ว โอ้โห ไม่คุ้มไม่คุ้ม1อันนะคลิกคลิกคลิกตุ้มอันแรก stone อะไรนะดูไม่ทัน ไออันนึงขออันนี้ได้ไหมขอแบบนี้อันนี้อันนี้ หรือสีส้มก็ได้สีส้ม สีส้มเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ winner totem คุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ แล้วตั้งยังไงเอ่ย อ๋อตั้งตรงไหนก็ได้อ่ะ สวยดิ ตั้งตรงนี้อ้าว cannot place here อ๋อตั้งตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนั้น ได้เงินเพิ่มได้เงินเพิ่ม15 ล้าน ชื่อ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 นี่15 ล้านได้แล้ว อันแรกอะ แล้วอะไรอ่ะ20 ล้าน อ๋อเป็นแท่นให้แบบ แท่นให้แบบ ไว้เหมือน ได้แล้ว20 ล้านมา 20 ล้าน มา กดเลย ฮะ ไป The Void อ๋ออันนี้น่าจะแบบ ยังไงวะ กดเหรออ๋อ Walk Speed อะคูณ2 coin ที่ไม่สนใจหรอก speed แหละ คูณ2 Tree Grow นี่คืออะไรอ่ะ แบบ โตเยอะขึ้นหรอเอามาวันนี้ก็ได้อันนี้มา เออ500เลยเหรอ โอ้ยมัน502เลยอ่ะ เอ้ยจะเลือกอะไร Walk Speed อะไรเงี้ยพวกนี้ยังไม่ค่อยโอ้คูณ2 EXP มันก็ต้องเอาอะเนาะ <laughs> มันก็ต้องเอาแล้วเนาะอันนี้อัพอะไรไม่ได้เลย ใช้นี่ก็ได้ มาใช้นี่เอ้ยอันนี้อัพอ๋อ มันอัพได้หลายขั้น ว่าอยู่ทำไมมันเป็นสีนี้วะแปลกแยกจากเพื่อน อันนี้คือ speed water ก็อัพ coin ดีกว่า coin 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 8อันก็100 160ป่ะเออ160แล้วจะกลับไง home อ๋อง่ายนิดเดียว อ๋อ นี่ก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย อ่ะสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ อะไรมา ปลูกมาแล้วก็ ใช้ขวาน จริงๆสปริงเกอร์ไม่ต้องหรอกสปริงเกอร์มันได้แค่จำนวนอะมันไม่ได้ทำให้มันเยอะขึ้นหรอก เอาไปพวกนี้ดีกว่า มีโคตรเยอะ ชายนี่เลเวล6 1 2 3 4คือ เฮ้ แล้วเนี่ย insert water can มันจะคูณ2ใช้เวลา นี่เลยใช้นี่เลย นี้ใส่เข้าไปข้างใน start โอ้ต้องรอ14นาทีเลยเหรอ <laughs> รอ14นาทีเลยเหรอ เยอะหรือเปล่า โอ้แล้วกดไปก่อนแล้วด้วยอ่ะน่าเสียดาย ไม่น่าได้ใช้อ่ะ บอกเลย มันชาติอ่ะเสร็จ ว้า แปลกๆละ อันนี้มันเวล10เลยไง ขุดเรือขุดเรือ ว้า ต้นไม้แม่งสีโคตรมิ้นท์เลย มิ้นท์สุดๆนี่ได้แล้วได้แล้ววิ่งไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เอาไปต่อได้ไหม เวล9เฮ้ย สวย เอาสักเวล10แล้วกันเนาะ ต่อครับต่อต่อต่อยาวๆต่อยาวๆต่อยาวๆมีเงิน600 ล้านเลย อ่ะคูณสองมาปั๊บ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 มั่ว เยอะก็เยอะแพงอ่ะ โหได้รอบนึงเท่าไหร่30 ล้านเลย ได้โคตรเยอะ Waterfall ตกเหรอ เอาน้ำตกมาตักกันนะ นี่ต้องพุ่งนะ ซื้อมาแล้วมันไม่พุ่งขึ้นมานะ เจอแน่ <laughs> เจออะไรวะ ไม่รู้เลย56เนี่ยให้เวล100นะแต่มันไม่จะถึงได้อะมันไม่อะไร มันดูจะไม่ถึง เฮ้ย โกลเด้น ต้นไม้โกลเด้นยักษ์ เพิ่มเลยกัน เฮ้ยโคตรใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารโอ้โห Shiny acid golden rainbow โอ้โหครบเลย ในอาณาจักรเดียวอันนี้ขาด acid แล้วเนี่ย อีก1 นาทีจะหมดแล้วนะ อันนี้จะหายปะ เฮ้ยไม่หายไม่หาย ทำไมมันเริ่มเป็นเหมือนขวดยาแล้วอ่ะมันกลายเหมือน potion เลย เพิ่มไปเรื่อยเลย เนี่ยมีเลยครบโอ้โหครบทุกอย่าง มาต่อต่อต่อ เฮ้ย โคตรสวย โคตรใหญ่ ใหญ่โตมโหระทึกมาก เห็นนะ นี่เหลืออีกเท่าไหร่7 ล้านเหรอ ไม่พอแล้วเนี่ย เอาอันที่น้อยสุดก่อนแล้วกันเนาะ นี่กับนี้แล้วกันมา ใส่เลย ใส่เลย อุ้ย ใส่เลยโอ้ โคตรสวย สวยจัดสวยจัดอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยจริง เมื่อไหร่นี้จะเสร็จเนี่ย นานจุงเบย Lucky block lucky block อยู่ไหน lucky block อยู่ไหน เจอแล้ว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 ดูเร็ว ดูเร็วกว่า <laughs> เร็วเร็วกว่านะจ๊ะ ไม่ทันเสียหรอก แปะเรียบร้อยของกรู โป้งครับหมุนเพิ่มนิดเดียวนะ <laughs> แทบไม่สะกิดเลย ครั้งหนึ่งได้อะไร โอ้ ยี่ได้200 ล้านเลย <laughs> 200 ล้านเลยนี่ โอ้แต่200 ล้านก็ได้ครั้งเดียวเองนะเนี่ย มามามาสองครั้งสองครั้ง อีก8 นาทีเนาะ <laughs> ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย เจอกันนะครับ บ๊ายบาย